คนดวงดีมีโชควันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่ามีใครกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาลุ้นว่าเป็นใครนะ อาจารย์รักษ์ขอให้ช่วยส่งหัวใจกดแชร์ให้อาจารย์รักษ์ด้วยค่ะ ถ้ากดแล้วมาดูกันค่ะว่าจะเป็นวันอะไรบ้างที่จะได้รับทรัพย์ที่จะรวยและเป็นคนดวงดีมีโชคในลำดับที่1เนี่ยนะคะ อาจารย์ลักษณ์ยกให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเลยค่ะ เรียกว่าเป็นดวงหนึ่งที่จะได้รับเงินก้อนโตนะ ช่วงนี้ก็ให้ดูแลบัตรประชาชนนะคะ ให้เสมือนใหม่มันจัดกระเป๋าสตางค์บ่อยๆนำเงินมงคลเหรียญมงคลน่ะมาใส่ไว้ อันนี้จะเป็นการเรียกทรัพย์เรียกโชคได้อย่างดีเลยนะคะ ลำดับที่2เนี่ยเป็นคนที่เกิดวันพุธหรือพุธกลางวันนั่นเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าดวงเฮงมีโชคนะคะจ่อมาถึงคุณเลยทีเดียว มีเกณฑ์การได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วยิ่งคุณเนี่ยหมั่นไปทำบุญไปไหว้พระไปปล่อยปลาหรือไถ่ชีวิตสัตว์เนี่ยก็จะทำให้โชคลาภของคุณเนี่ยทวีคูณขึ้นมา คนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยเตือนกันสักนิดนะคะ ดูแลน้ำบนหิ้งบูชาสักนิดหนึ่งนะคะ อย่าให้พองให้แห้งนะคะ เท่านี้คุณก็สามารถเตรียมตัวรับทรัพย์รับโชครับเงินได้แล้วค่ะ ลำดับที่3ค่ะฮอตตามมาติดๆไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็เป็นของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็เรียกว่าโชคลาภช่วงนี้นะ วิ่งเข้ามาหาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าได้รับทรัพย์รับโชคกันอยู่บ่อยๆ เลขสมุดบัญชีเงินฝากนะคะ เลขเต็ม4เป็นเลขที่คุณน่าจับตามอง ยิ่งคุณได้ไปหมั่นสักการะพระราหูด้วยนะคะ ก็จะยิ่งเป็นการหนุนดวงของคุณได้ดียิ่งขึ้นค่ะเป็นยังไงคะสำหรับคนดวงดีมีโชคในวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ทั้งคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันพุธแล้วก็พุธกลางคืน ก็ขอให้เฮงๆได้โชคใหญ่กันทุกคนนะคะ ส่วนท่านอื่นที่ไม่ได้พูดถึงนะ ก็อาจจะเป็นคนที่มีโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือถ้าเกิดเราเป็นคนชอบเสี่ยงนะก็คือลอตเตอรี่แค่ใบ2ใบนะคะ อุดหนุนรัฐบาลกันไป แล้วงวดหน้าก็จะเป็นทีของเราบ้างละค่ะ เหมือนกันเช่นเคยนะคะ เมื่อได้รับเงินรับทองกันแล้ว อย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญทำทาน จะได้เป็นการต่อโชคต่อลาภในครั้งต่อไปสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่กับคนดวงดีมีโชคในครั้งต่อไป ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ